สวัสดีครับ หอมดอกผักกระแยงยามฟ้าแดงคำลงมา แอบแอบเขียดจะนา ร้องยามฟ้าห้องหวนหวนเขียดโมเขียดคาคำเหมือนหมอลำพากันมวน เมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสาน มวนเอ้ยโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้นอโอ้โอ้นอโอ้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 นอโอ้นอโอ้ นอ
กะเบิ่งเพิ่นเว้าพุ่นนา กะเบิ่งเพิ่นหาคำอธิบาย หูอยู่ดอกเหตุผลที่มากมาย ว่าจุดหมายไอ้คือจบเท่านั้น กะบ่แม่นฮักดอกตี กับหลายปีที่เฮามีหยังกัน เมื่อบ่มีเยื่อใยต่อความฝัน ก็ถึงวันน้อง ต้องอกหัก คงเบิดคักเบิดแน่แล้วเนาะ บ่มีทางไปต่อแล้วเนาะเป็นย้อนหยังน้องบ่อยากหูจักแต่เสียใจคัก เมื่อคิดฮอดวันที่ผ่านมา ไอ้ตัวว่าฮักน้องไอ้ทำท่าฮักหลายจนน้องเสือสู้ด้วยกันบ่เคยเหนื่อยบ่เคยเบื่อก็เพื่อความฝันที่เฮาสัญญา นี่บอกคนว่าฮักน้องลอยออกปองแบบง่ายๆว่าจบนะ ความผูกพันเนิ่นนานที่ผ่านมา บ่มีค่า บ่มีแหง สิเหนียวรั้ง บ่ต้องเว้าดีกว่า เอาเก็บไว้สาคำว่าห่วงลา ปล่อยให้คนที่มันหลงหักอายได้สาใจกับหักที่พายพัง เวลาดีๆของชีวิต ที่น้องอุทิศเพื่อเฮาทุกอย่าง ระเบิดเวลาไอ้ฟังไว้ที่ปลายทาง ก็หักกังห่างโอ้ยมันเจ็บคัก คงเบิดคักเบิดแน่แล้วเนาะ บ่มีทางไปต่อแล้วเนาะฮักเป็นย้อนหยังน้องบ่อยากหูจักแต่เสียใจคัก เมื่อคิดฮอดวันที่ผ่านมา ไอ้ตัวว่าฮักน้องไอ้ทำท่าฮักหลายจนน้องเสือสู้ด้วยกันบ่เคยเหนื่อยบ่เคยเบื่อก็เพื่อความฝันที่เฮาสัญญา นี่บอกคนว่าฮักน้องลอยออกปองแบบง่ายๆว่าจบนะ ความผูกพันเนิ่นนานที่ผ่านมา บ่มีค่าบ่มีแห่งสิเหนียวรั้ง น้องเพิ่งรู้ว่าวันที่ผ่านมา อายบ่เคย อายบ่เคย บ่เคยหักน้องเลย
ขอบคุณรอยยิ้มและเสียงปรบมือจากท่านผู้ชมทุกท่านค่ะสำหรับความงดงามตระการตาที่จบลงไปเมื่อสักครู่ คือชุดการแสดงเทิดพระเกียรติพระเทพของชาวไทย เทิดไท้จักรีวงศ์และชุดฟินาเล่ค่ะอำนวยการฝึกซ้อมโดย ท่านนายกนิยมโยหาสิทธิ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวง และ10ตำรวจโทบุญมีเนืองนันท์ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวงค่ะ ท่านผู้ชมที่เคารพคะก่อนที่จะนำพาทุกท่านเข้าสู่โชว์ชุดพิเศษของค่ำคืนนี้ ขอขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์โดยท่านนายกไข่มุกเฉลิมขวัญหล่อตระกูล ผู้ให้การส่งเสริมสนับสนุน งานสืบสานประเพณีลอยกระทงโคมทุงองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวง ขอบคุณวัฒนธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์โดยท่านนภัสสร พระยาลอ ขอบคุณนายอำเภอสมเด็จนายวิชาญอิทธิฤกษ์มงคล ขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนที่ร่วมส่งเสริมและอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีลอยกระทง ในวันเพ็ญเดือน 12 ร่วมกันในค่ำคืนนี้ค่ะ สำหรับโชว์ชุดพิเศษของค่ำคืนนี้ ท่านผู้ชมทุกท่านจะได้พบกับสุภาพสตรีผู้ทรงคุณค่าสองท่านค่ะ ท่านแรกท่านเป็นสุภาพสตรีที่เป็นผู้บริหารหญิง รุ่นใหม่ไฟแรง มาพร้อมกับสโลแกนไปด้วยกัน ไปด้วยใจไปกับไข่มุกเฉลิมขวัญหล่อตระกูล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์สุภาพสตรีท่านที่สองท่านเป็นสุภาพสตรีคู่บารมีพ่อเมืองสมเด็จค่ะ นายกกิ่งกาชาดอำเภอสมเด็จ คุณนายแววตาอิทธิฤกษ์มงคล ซึ่งวันนี้ทั้งสองท่านจะมามอบความสุขให้ท่านผู้ชมทุกท่าน ในโชว์ชุดพิเศษต่อไปนี้ค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้คุณนายแววตาอิทธิฤกษ์มงคล และนายกไข่มุกเฉลิมขวัญหล่อตระกูลค่ะ
รักพี่แล้วจุดจุดจุดแพ้แรงดึงดูดแอบรักแทบหยุดไม่ไหว นึกอยากจะเผยเฉลยความใน จะบอกที่ไรจุดจุดเอาไว้เหมือนเคย หวั่นใจช้ำหนัก หนักหนักกลัวรักเสียหลักตรมเจ็บแทบชักพี่เอ๋ย จุดจุดเอาไว้ในใจเหมือนเคยหวั่นใจจังเลยรักเอ๋ยกลัวไม่สมหวัง จุดจุดจุดแบบนี้คนดีไม่รู้พี่ไม่เจ้าชู้สักอย่าง จุดจุดเอาไว้ใส่ลายพยางหวั่นว่าจะร้างไร้ทางได้ตาม พี่ไม่คิดจีบจีบจีบน้องใจโดนบีบรักไม่ active ช่วยเสริม วานพี่เชื่อมชักยงรักประเดิมน้องจะช่วยเติมเลิกหยุดจุดจุดเสียที จุดจุดจุดแบบนี้คนดีไม่รู้พี่ไม่เจ้าชู้สักอย่าง จุดจุดเอาไว้ใส่ลายพยางหวั่นว่าจะร้างไร้ทางได้ตาม พี่ไม่คิดจีบจีบจีบน้องใจโดนบีบรักไม่ active ช่วยเสริม วานพี่เชื่อมชักยงรักประเดิมน้องจะช่วยเติมเลิกหยุดจุดจุดเสียที
เฮ้เฮ้อ่ะอ่ะอ่ะ โย มามาเฮ้เฮ้ วู้ เขาแค่ผู้สาวขาเลาะ บ่แม่นผู้สาวขาเรียนบ่ได้ขยันมันเพียรปากกาสิเขียนยังได้ยืมหมู่ การบอกกันบ้านบ่เคยมีข้อสอบสิออกบ่ได้ยังบ่ฮู้แต่ว่าฮู้ วันนี้พรุ่งนี้และเมื่อวานนั้นเป็นบุญบ้านใด เพียงแค่จอบแนมซ้อมเบิ่งอายุไกลไกลหัวใจน้องนี้ก็มีแหง ว่าอายมีเขาน้องกะสิบ่ขอแข่งบ่อาจสิไปแย่งแต่ว่าน้องขอ standby ซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขาเรื่องของสองเฮา สิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดัน แต่ว่าฉันนั้นแค่รอเฝ้าเลิกกันแน่เถอะผู้สาวขาเลาะอยากเป็นผู้สาว วู้ เฮ้ อ้าว บ่ฮู้สิมีโอกาสนั้นบ่บ่ฮู้ว่าอ้ายนั้นคิดจังใด ติดรอยังพอแก้ได้แต่ติดใจอ้ายน้องไปบ่เป็น จะเป็นจังใดดอกใบปริญญาพูดแต่ว่าเอามายากเย็น หลับตาลงยังคงฝันเห็นเป็นเพียงนายส่องเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นลากันกับเขา เรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดัน แต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เฝ้าเลิกกันแน่เถอะผู้สาวขาเลาะ ซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขา เรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดัน แต่ว่าฉันนั้นแค่รอ เฝ้าเลิกกันแน่เถอะผู้สาวขาเลาะอยากเป็นผู้สาว อ้าว ผู้สาวขาเลาะ สิสมอายบ่